มันยกขึ้นนั่นมือออก
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ติดตามสถานการณ์นะคะ
บ่ลงเด้อว่ะ
พายุนะคะเมื่อสักครู่
ปลอดภัยกว่า ปลอดภัยหาอย่าง เอามันลงมันก็อยู่ใต้เงียนตัวอยู่ใต้ที่นอนเนี่ย
พายุ เปียกหมดเลยในห้องบ่มีอย่างเลย
ในห้องมันบ่มีหยังเลย มึนหมดเลยเปียกหมด
ห้องเปิดเด้เปิด
มันเปิดโอ้อยู่นั่น
ตอนนี้นะคะดู
มิดชิดปานใด
อันนี้ก็
กูตีปานใดกูยังเปียก
หลังคาเทิบนะคะเปิงออกอันนี้ก็ <laughs> เห็นสังกะสีแล้ว อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ
มันผิวใส่น้ำเพชรแต่ละดิ
โอ้ยคือการแต่ว่าแต่คนปลอดภัยใช่ละลูก
มัน
บ่ให้แต่ชีวิต
ไปนี่น่ะ
ไปส่งแล้วดีแต่ว่าเอาลูกไปส่งก่อน
ส่งไอ้บ้านมึงว่า
โอ้สาธุแต่ชีวิตคนปลอดภัยก็เอาดอกกระสั่ง
นี่มันค่าอยู่นี่ต้องโดนเด้มันค่าอันนี้แม่ปลาไผ่นี่ จะสั่นปิวเลยเด้นี่
ของเฮานะแต่ว่า
อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ
บ่อยู่ในที่ไอ้เฒ่าแก่ลืมนะ โอ้แห้ง
อันนี้คุณปู่อันนี้สถานการณ์
ตุกเนาะ
บ้านใหม่นะคะบ้านใหม่ยังอยู่ดีนะคะ
ก็เล่นแบบกระตุกเลย
ของน่ะตึงลงมุนรถมุนหมดเลยตกใส่รถพร้อม
สังกะสีปิวใส่อเลิศลักอีก
สังกะสีกับผิวใส่ขา
ตัวนี้ของไผล่ะนี่แห้งบ่ล่ะ
โอ้ไกลน่ะเลย
ตรงนั้น
โอ้โล่งไกลนะแกไกลหายบ่
ไก่กองอย่างนั้นเลย
ระวังมันหมุนมากเลยเนาะ
อันนี้เป็นโรงช้างนะคะ
บักเห็บตกบ่เคยเห็นมาหลาย
แม่ล่ม
โรงช้างหัก
ระวังมันหมุน
โอ้ยเหล็กมันหัก
มันหมุนออกไปมอง
อ๋อเหล็กตรงรอยต่อตรงนี้นะคะ เหล็กตรงนี้ ตรงรอยต่อตรงนี้หักเลย ลูกเห็บอู้ลูกเห็บบักคักเนาะตกใส่ขาแม่อู้บอกยังเจ็บเลย ไม่มีที่หลบเลยนะคะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ ตรงนู้นก็เป็นบ้านของนาเล็กนะคะ พายแซมสันพายขวัญเมือง
โอ้จักจะมาเฮ็ดหยังดอกมาเขายากเขาซ่า
มาเอาข้าวหนึ่งข้าวเดียวเนาะโอ้ย
ตกดีๆงามๆคือปานนั้น
อันนี้เป็นเดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำนะคะ อันนี้ ห้องน้ำเนี้ยออกก่อนเพื่อนเลย เป็นสังกะสี ห้องน้ำเพิ่งทำใหม่นะคะดีนะคะที่เพิ่งก่ออิฐใหม่ถ้าไม่งั้น คงไปหมดเลยอันนี้เป็นด้านในนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวให้มาดูคือ โถส้วมแตกนะคะเนื่องจากอิฐที่อยู่ตรงก้อนนี้นะคะ ตกลงมาทับแตกตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะขับถ่ายหรือว่าใช้ห้องน้ำได้นะคะก็ อันนี้ก็ เป็นที่ล้างจานเนาะ คือ โดนเกือบทุกหลังนะคะเพราะว่า มาแบบ แรงมากเลยนะคะ นี่ให้ดูตรง รอบๆบ้านก่อนนะคะ รอบๆบ้านอันนี้คือเปียกหมดเลยค่ะไม่มีที่อยู่แล้วก็ คือเสื้อผ้าที่อยู่ข้างในก็เปียกหมดเลยข้างบนห้องก็เปียกหมดนะคะไม่มีอะไร อันนี้ก็กำลังจะออกแต่ว่ายังไม่ออกฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นบ้าง คือ แม่ยืนอยู่กับพ่อใหม่คือแบบ สั่นคือแบบเอาตรงๆคือร้องไห้เลยนะคะเพราะว่าแบบตั้งแต่มาอยู่นี้ก็คือ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะคะอันนี้ก็สังเกตดูดีๆนี่คือหลุดแล้วนะคะตอนลมมาตอนนั้นนี่คือหลุดแล้วแต่ว่า ยังไม่ขาดออก เสาไฟก็หักล้มลงมานะคะ ตอนนี้ทุกบ้านก็กำลัง ดู เก็บของนะคะเพราะว่าลมพัด แรงมากเลยตอนนี้ไฟก็ดับยังไม่สามารถใช้ได้นะคะ ก็เดี๋ยว มาดูตรงโรงช้างหน่อยนะคะมันอันนี้เลยไหมมันหันห้อยตอที่เขาอันนี้ไหม ห้อยตอที่เขาตอบอคือมันหักเลยว่ะมันบ่แม่นห้อยตอเด้เนาะ อ๋อเดี๋ยวแม่พามาดูใหม่คือ หักเลยนะคะเหล็กหักอันนี้คือจะบอกว่าคือ เขาเรียกว่าอะไรที่บอกว่าคือยังไม่สามารถ นำช้างเข้ามาอยู่ที่โรงช้างในบ้านได้ก็เพราะเหตุผลนี้นะคะเพราะว่า มันเป็นโรงช้างตั้งแต่ หลังเก่านะคะ
แต่เข้ามาอยู่ในโครงการ
คือ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในโครงการใหม่นะคะแล้วก็เจ้าปี
10 ปี ประมาณ9 ปี 10 ปี
9 ปีเนาะ คือบอก่อนหน้านั้นนี่ประมาณ5-6 ปีได้อยู่เด้เนาะ
ไหน
เพราะว่าตอนนั้นเฮากะจังใหญ่
ใหญ่ ใหญ่เลยก็ไปนอนดินไว้
ประมาณ คือแกเขาเรียกเขาเอิ้นมาอย่างนะอันลื้อออกมาได้เนาะ
ดื้อออก
ลื้อออกมาแล้วบัดเทื่อนี้ก็มานอนใส่ดินไว้แล้วมันก็มันผุค่ะเกิดความผุทั้งเสาทั้งสันไทยนะคะ คือเสาตอนแรกเราคิดว่ามันใช้ได้แต่ว่าพอทำไปแล้วมันเริ่มผุค่ะคือตรงนี้นี่เองแล้วก็คือ ก็เลยไม่กล้าที่จะนำช้างเข้ามาผูกนะคะก็ต้องผูกอยู่ที่โรงช้างของโครงการเขาก่อนส่วนน้องช้างตอนนี้ก็อยู่ดีนะคะเพราะว่า แม่ไปดูมาแล้วยังโอเคอยู่
น้ำท่วม
น้ำท่วมเฉยๆนะคะ โอ้ย <laughs> เกี่ยวปิวมาหมด เก็บเกี่ยวแนวไหม
อุ้ยตุ๊กตาหมู
คือตอนนี้แบบว่า ปิวมาหมดทุกอย่างเลยนะคะพูดง่ายๆก็คือ ไม่สามารถเก็บอะไรทันเลยนะคะ ก็ หลายหลังนะคะก็คือได้รับความเสียหายนะคะตอนนี้ก็ยังมีเสียงฟ้าร้องอยู่เนาะ <laughs> ก็
ขอไก่ก็อยู่ดีแต่ว่า
ขอไก่มันตำมันค่านี่มันค่าต้นไผ่
ไป
อยากจะไปถ่ายหลังอื่นๆให้ดูเหลือเกินนะคะแต่ว่า สงสัยแต่ละหลังที่มีช่อง YouTube เขาก็คงจะถ่ายของเขาอยู่นะคะ ก็ให้ดูสถานการณ์ที่บ้านน้องแฝดไปก่อนละกันนะคะ เปิงยังว่าเปิงไปเบิดเลย บ้านกะ คือบ้านมันก็เป็นบ้านเก่าด้วยนะคะ ห้องน้ำเราก็ต้อง รอปรับปรุงส่วนโรงช้างโรงสั่งก็คือสีได้รื้อแล้วเนาะ ก็คงต้องรื้อออกนะคะ ดูน้องโป้ของเราโป้ โอ้ยเปียกหมดเลย <laughs> ตรงนู้นเป็น เล้าไก่นะคะเล้าไก่ของน้าเล็กนะคะ ปลิวไปเลย ฝั่งบ้านทางนู้นก็น่าจะเป็นโรงรถนะคะ คือฝั่งข้างหน้าเนี่ยฝั่งที่อยู่บ้านข้างหน้าตรงโรงช้างน้องแฝดอยู่คือพังหมดเลยนะคะ ฝั่งนู้นจะได้น่าจะได้รับผลกระทบเยอะกว่าทางเราอยู่นะคะตอนนี้ก็บรรยากาศก็ยังดู ครึ้มๆอยู่คิดว่าน่าสิมาอีกได้หนิเขาว่านี่ไหม ตอนนี้จักโมงบ่ฮู้นาฬิกากับปิวไปเบิดเลย สิบอกว่ามันค่ำคือว่ามันมืดมืดเพราะว่าฝน ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้คือดู ยังมืดอยู่น่าจะประมาณ6 โมง6 โมงหรือเปล่านะคะ6 โมงกว่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะน่าจะประมาณนี้ ลงช้าง ไปน้ำพอแล้ว
พอได้มันมาเสาไฟขาดต่อยนะ
เห็นยังเกาะ เสาไฟ ตอนแรกก็ นึกว่าจะขาดนะคะเพราะว่าตอนนั้นลมแรงมากคือมันหักแล้วแหละ แม่นบอเสามันหักหรอแม่นบอ คือเสามันหักแต่ว่ามันหักอยู่ตรงโคนเนาะ หักอยู่ตรงโคนแล้ว คือมันก็ไม่ไอ้นี่แรงเท่าไหร่แต่กลัวสายไฟตรงนี้นะคะตรงที่อยู่กับ หลังคาบ้านกลัวตรงนี้แหละค่ะที่จะขาด ดูตอนนี้หญ้า ก็ ล้มลงมาตามลมเลยนะคะ นี่เขาก็
หาเสามาเปลี่ยนแล้ว
เร่ง
ทำไมอีกรอบนึงมันไป
พ่อน้องเลิฟนะคะ มาซ่อมเสาไฟนะคะ ซ่อมสายไฟ
นี่ตอนบักขาด
ตอนนี้ก็เอาเป็นเหมือนกันเกือบทุกหลังนะคะก็ยังไง ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะเพราะว่าไม่ได้ถูกแต่บ้านเราหลังเดียวนะคะ ก็หลังอื่นที่เขาเป็นเยอะกว่าเราก็มีนี่เมีย <laughs> รุดออกเบิดเลย ผามันผุน้ำนั่นล่ะ
โอ้ยเจ็บไปทุ่มไก่
ซุ่มไก่ลอยมาแต่บ้านจานลอย ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่ามีอะไรปลิวหายไปบ้างเพราะว่ายังไม่ได้สำรวจดูเลย คือช่วงที่ลมมาตอนนั้นก็คือ เอาไม่ทันเก็บไม่ทันเลยนะคะ ก็ อันนี้พ่อใหม่กำลังเอาเสียไปขึ้นบ่ เอาไว้นี่ก่อนติเป็นสุ่มไก่นะคะสุ่มไก่ที่ปลิวมาจากบ้านหลังนี้นะคะ ลมแรงลมแรงมากแล้วก็ลูกเห็บเนี่ยโอ้สุดยอดเลย คือแบบ พูดตรงๆเลยตั้งแต่มาอยู่นี้ก็คือแม่ไม่เคยเห็นนะแต่ว่าพ่ออาจจะเคยเห็นอยู่หรือเปล่านะคือช่วงที่แม่ออกน้องมีนาคือแม่ต้องกลับไปอยู่บ้าน
มีอยู่ครั้งหนึ่ง
แม่นบ่แต่ว่าบ่แห้งซ้ำนี่
เงี้ยไก่อยู่กับพังแล้ว มันพังน้อยโพดเงี้ยไก่อยู่
ทางพุ่นเป็นจะไดทางพุ่นทางพุ่น
ศาลามองที่ผู้เขาฉีดยาน่ะพังเลย
ศาลาน่ะนะศาลามงฉีดยา
แล้วก็สร้าง เย่ผายถือมองนี่บ่
ปิวใส่เออเลิศลักกระถึกเลิศลักกระถึกสังกะสี
แล้วก็ เงื่อนปูเย็ดผล เกือบโล่งสร้างหน่อยเกือบพังทับสร้าง
แม่นบ่
แต่มัน
เออนี่ก็หมูบเลยนี่
อันนี้มันพับมันยังดีเลยอันนั้นมันลบพลุ
เออมันพับ
แย่ดอยวะนั่น
ฮะ
นี่ก็แย่ดอยวะนั่น
เขาอะดอยดีแต่บ่ถึก
เฉียด
เออน้อยเดียวเอง
เพราะ เงื่อนของอาช่วยออกทั้งเพลง
คนพี่ช่วยนะ เมื่อกี้ไปหอดล่องสร้างเจ้าของบ่ได้ตรงไปอีกก็เลยบ่ฮู้
แล้วก็ แล้วก็เฮือนตาเข้าไปออกครึ่ง
เรื่องพุทธเฮือนตะรุ่นนะ
เฉียดหัวสร้างเข้าไปเลยสังกะสี
เนาะอู้มันมาแฮงโพดเนาะเฮาจะบ่มีหม้องหลบเนาะ
โอ้มันมาจนศาลานั้นมันต้องดับไฟพอมันต้องถอดสายไฟออกด้วยนั่น
เออ
เมื่อนี้ก็พากันเดือดร้อนแต่ไฟก่อนแล้วหมอ
ไฟโอ้ยอย่าไฟแต่ห้องน้ำข่อยก็พังนี่
บ้านเฮาโยกโยกเลยนะนั่น
นี่บ่ได้ขึ้นไปอยู่เทิงบ้านเลยได้ย้านเด้บ่กล้าขึ้นไปอยู่เทิงบ้าน
โอ้ทางขึ้นโยกเลยนะนี่
โอ้ยของน้ำออก หลังคาออกเลยเบิ่งดาวเลยเนี่ย อาบน้ำ
คือผมพากันขี่เราไปถ่ายคลิปเลยมวยอีอะไรเขาขี่รถไถ
บ่กับเขาคือแต่ละบ้านเขาก็มีช่องอยู่แล้วก็คือบ่อยากไปถ่ายก็ให้ช่องไผช่องมันถ่ายไปเลยจังซี้นะ
แมนแต่บอแต่ว่าเขาก็ขี่อ้อม
อืม
เบิ่งสิโอ้แต่มองนี่มันยังดีนะนี่มีกกไม้ซอยเฮือนไว้ แต่อยู่ทั้งนั้นนั่นขี่รถไปบางเลยนั่นแถบนั้นบ่เหลือ
เออบ่ต้องห่วงดอก อันนี้ก็เป็นสถานการณ์นะคะหลังจากที่พายุ
ตาดาวเอาสร้างเขาไปอยู่ไสนั่น
จะว่า
สร้าง
หมดก็ไม่น่าจะหมดนะคะเพราะว่าดูครึ้มมาอีกแล้ว
เขาบางตนเนาะ
เนี่ยมันมาอีกอยู่นี่
เนาะเขาว่าอุ้ยมันมืดปะนี่นะสิมาอยู่เด้
เฮ้ยลูกเห็บไหล
ก็
ใหญ่กว่านิ้วโป้งมืออีก
ตกปันมีคนเอาอันนั้นมาวานเนาะเอาน้ำแข็งมาวานเนาะโอ้ย
น้ำแข็งเลย
จนยืนอยู่ข้างในจนห้องไห้เนาะจนบ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนโอ้ตายเลย แต่บ้านใหม่ที่คุณปู่กับคุณย่าอยู่ที่เพิ่งสร้างเสร็จก็ยังแข็งแรงดีนะคะ
แข็งแรงดี
ยังอยู่ดีนะคะ ไม่มีอะไร ที่ต้องเป็นห่วง
ขาสั่นหนาว
ก็จะมีแค่ที่บ้านหลังนี้นะคะ ค่ะก็เป็นสถานการณ์หลังจากที่ พายุ เพิ่งหยุดตกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ